พี่ก็ฉีด Botox มาเรื่อยๆเนาะแล้วครั้งหนึ่งของพี่คือ สองหมื่นห้าพัน up แต่ทำที่เนี่ย หลักพันไม่ถึง ห้าพัน ก็คือเราก็ดู feed ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เจอ แล้วก็จะมีที่หมอเขาพูดว่าแบบ เออ คนมาทำ Botox ที่นี่แล้วอยู่นานอะไรเงี้ย พี่ก็เลยเหมือนดูหลาย ๆ ที่อะแล้วก็ลอง เพราะว่าปกติเราก็ฉีดอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ไม่นาน เราก็บอกเขาว่าเรามีปัญหาอะไร แล้วเขาก็จะบอกว่า เออ สิ่งที่จะตอบโจทย์เราได้มีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราควรทำอะไร ผิวไม่ใสต้องทำตัวไหน อะไรอย่างเงี้ย ริ้วรอยอะไร เติมอะไรยังไงประมาณนั้น พี่ก็ฉีด Botox มาเรื่อยๆเนาะ แล้วครั้งหนึ่งของพี่คือ สองหมื่นห้าพัน up แต่ทำที่เนี่ย หลักพันไม่ถึง ห้าพัน มันต่างกันเยอะนะ มันคือ ห้า เท่าตัว ห้า เท่าตัวกับระยะเวลาเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว มันเยอะมาก แต่ว่า Botox ที่เนี่ยก็คือแบบ คือพี่ฉีดสดไง พี่ก็จะรู้สึกว่าแบบเออ มัน มันได้อะมันฉีดเสร็จแล้วมันจะเจ็บนิดนึง ยอมรับว่ามันมีความแสบด้วยตัวยา แต่ผลที่ได้มันดีกว่าและดีกว่าเยอะด้วย แล้วเวลาฉีดอะมันจะไม่ได้มีความแข็งเกินไป บางคนน้องเคยสังเกตไหมฉีดเสร็จปุ๊บ เฮ้ย ยิ้มแข็ง
เป็นก้อนเลยป่ะ
เออ ยิ้มไม่ได้ หน้าผากแบบแข็งมาก ตึงมาก อันนั้นฉีดหรือเปล่า หรือเขาสตาร์ฟไว้ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ของพี่ยังยิ้มได้ไง พี่รู้สึก เออ โอเคเว้ย ก่อนหน้านี้ อ่ะ ตอนที่พี่เข้ามาทำคลินิกใช่ไหมคะ พี่ก็ทำกันมาเป็นปีๆแล้ว เราก็รู้สึกว่ามันดีแล้ว ผิวดีขึ้น หน้าใสขึ้น ริ้วรอยดีขึ้น นั่นนู่นนี่ทุกอย่างดีขึ้น แต่ด้วยความที่บอกว่าเป็น perfectionist มันมีข้อเสียใช่ไหม คนที่คิดแบบเนี้ย เราก็จะรู้สึกว่ามันสามารถดีกว่านี้ได้อีก มันจะต้อง above ขึ้นไปอีก พี่ก็ถามคุณหมออะไรเงี้ย ก็คุยไปรู้ว่ามีเลเซอร์ตัวหนึ่ง พี่ไปลองทำที่อื่น พี่นั่งร้องไห้ยันตีสอง แล้วพี่ก็โทรมาปรึกษาหมอ ว่าหมอคะ มันผ่านไปสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้ว มันยังคงเป็นแบบนี้อยู่เลยค่ะ ไม่ใช่ลูกค้าเขาใช่ไหม ถูกปะ เราไปทำที่อื่น ไปสร้างปัญหาที่อื่นแต่พี่ก็ยังคงมาปรึกษาคุณหมอเหมือนเดิม
อ๋อแต่ว่าปรึกษาคุณหมอ
คุณหมอก็ให้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ควรทำอะไร แล้วพี่ก็กลับมาหาคุณหมออีก มันก็ดีขึ้น เออ มีปัญหาเดินเข้ามาเถอะ เดี๋ยวหมอจะหาทางแก้ให้ มันจะแก้ได้หมดเหมือนเดิมไหม นั่นอีกเรื่องนึง แต่อย่างน้อยมันต้องดีกว่าตอนที่คุณเจอปัญหามา ประทับใจคุณหมอ ประทับใจ วิธีการรักษาตัวยาด้วย แล้วก็น้องๆพยาบาลน่ารักมาก คือบางทีอ่ะเราอาจจะเจอคลินิกที่แบบ น้องเคยเจอปะ โบท็อก พันเก้า เห็นไหมตามเว็บไซต์ตาม Facebook ทั่วไปเลย รักษาได้จริงปะ มันมันช่วยให้ตึงได้จริงปะ ใช่หรอ พี อาร์ พี เข็มละห้าร้อยพี่ก็เจอ มี พี่บอกเลยว่ามี แต่มันไม่ได้ดีนะเออบางครั้งสิ่งที่ฉีดไปมันไม่โอเคมันมันจะอยู่แบบไหน เออมันมันไม่ใช่แค่เงินอ่ะมันเป็นความเชื่อใจมันเป็นตัวยาดีจริงหรือเปล่า ตัวยาผสมน้ำเกลือมาไหมผสมอะไรมาเอาอะไรมาฉีดเข้าหน้า เวลารักษาไป คุณหมอยังคงถามยังคงตามว่าจากที่ทำครั้งที่แล้วเป็นยังไงคะดีขึ้นไหม หรือมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเขาจะถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราเป็นอะไรแต่ถ้าเป็นที่อื่น มันคือจบ ได้เงินกันแล้วจบครั้งเดียว คือด้วยความเราเมนเทนมาตลอดอะพี่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันมันโดดขึ้นมามากสำหรับตัวพี่นะแต่ความมั่นใจอะมันรู้สึกโอเคขึ้นคือด้วยอายุเรามากขึ้นแต่ถ้าหน้าเราไม่ได้แก่ขึ้นขนาดนั้นตามอายุ มันโอเคนะพี่โอเคพี่ satisfy ที่นั้น